ใส่บาตรเช้าวันเสาร์กันนะคะ อ้าวเหรอ ป้าว่าถามอะไร
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ป้าก็ว่ามันร้อนๆ ป้าก็ว่ามันตากอะไรเนาะ ค่ะ นำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ในเช้าวันเสาร์นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านตื่นเช้ามามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ รายล้อมด้วยพลังบวกเทอญ สาธุ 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 ข้อคิดประจำวันนี้คือการออมเงิน เล่นเกมการออมเงินคือเกมของจักรวาล จักรวาลจะมอบเงินก้อนใหญ่ให้ท่าน ถ้าท่านมีเงินเก็บให้จักรวาล เรียกว่าเงินกองทุนจักรวาล เวลาใช้จ่ายใดๆ นั้นให้ชักไว้ 10% แล้วค่อยจ่ายที่เหลือ 90% หรือรายได้ได้รับเข้ามาให้เก็บเข้ากองทุนจักรวาล 10% ท่านสะสมออมเงินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จักรวาลจะส่งเงินก้อนใหญ่มาให้ท่าน ให้ท่านปฏิบัติโดยการที่เก็บวันละเล็กวันละน้อย บางคนบอกว่า ฉันจะมีเงินที่ไหนมาฝาก แค่จะกินจะใช้ต่อวันเนี่ยยังไม่มีเลย เอาแบบนี้นะคะ ท่านให้เขียนเลข 1 ถึง 365 ตีตารางเลข 1 ถึง 365 ภายใน 1 ปีมี 365 วัน วันแรกให้ฝาก 1 บาท วันที่ 2 ให้ฝาก 2 บาท วันที่ 3 ให้ฝาก 3 บาท คือเพิ่มไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 365 วันที่ 365 ก็ใส่ 365 บาท แล้วท่านก็จะมีเงินเก็บในกองทุนจักรวาล และท่านจะต้องไม่หยิบออกมาใช้เลย นี่คือคีย์สำคัญ ท่านจะต้องไม่หยิบออกมาใช้ แล้วในเวลาออมนั้นให้ พูดกับ สิ่งที่เรากำลังออมว่าเงินของฉันกำลังงอกเงย เงินของฉันกำลังเจริญเติบโต เงินของฉันกำลังเพิ่มพูนในทุกๆบัญชี เงินของฉันกำลังงอกเงย เงินของฉันกำลังเจริญเติบโต เงินของฉันกำลังเพิ่มพูนในทุกๆบัญชี ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินเป็นเพื่อนกับฉัน พูดอย่างนี้ทุกวันในการออม แล้วก็ยิ้มให้กับเงินนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์นัน มาสเตอร์โค้ช NLP ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ